ครับพี่เก่งห้าสี่สามสองเริ่มครับ
ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับในส่วนของข้อมูลของบัตร Hertz Smart Perk นะครับเชื่อว่าสาขาเนี่ยน่าจะได้รับความรู้ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับ product ตัวนี้มากพอสมควรนะครับสำหรับตัวบัตร Hertz Smart Perk นะครับซึ่งต่อไปเนี้ยลูกค้าก็จะถือบัตรตัวนี้เนี่ยไปใช้งานที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่จะจบในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยต้องขอย้ำเตือนกันในบางหัวข้อซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญนะครับเรื่องแรกต้องบอกว่าตัวบัตร Hertz Smart Perk ตัวนี้เนี่ยเป็นบัตรซึ่งลูกค้าจะทำการซื้อ voucher package จากในงานไทยเที่ยวไทยเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าลูกค้าจะไม่สามารถทำการซื้อเพิ่มหรือ top up ได้นะครับและ สอง ก็คือว่าในการที่จะใช้รถเนี่ยหลักการเนี่ยเหมือนกับการใช้ voucher ชุดเก่า ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องทำการจองผ่านทางแผนกรับจองเท่านั้นนะครับลูกค้าไม่สามารถถือบัตรลักษณะเนี้ยไปใช้ที่หน้าเคาน์เตอร์ในรูปแบบของการ walk in ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นครับในส่วนของการใช้เนี่ยนอกจากตัวบัตรเองตัวเครื่องก็เป็นตัวปัจจัยหนึ่งนะครับที่ต้องฝากเตือนก็คือว่าเครื่องเนี้ยพยายามอย่าให้ตกพื้น แล้วก็พยายามอย่าให้เปียกน้ำนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเกิดการ error ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเครื่องมีปัญหาจริงๆนะครับในส่วนของคู่มือเนี่ยด้านหลังจะมีเบอร์ฮอตไลน์นะครับสำหรับติดต่อนะครับซึ่งสาขาเนี่ยสามารถติดต่อกับซัพพลายเออร์ในการดูแลตัวเครื่องโดยตรง เพื่อให้ความช่วยเหลือหรือตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้ตัวเครื่องนะครับและสุดท้ายครับอ่าในคลิปนี้ต้องการจะแจ้งว่าเราจะมีการส่งในส่วนของ soft file คู่มือทั้งหมดไปให้กับทุกๆสาขาเพื่อทำการศึกษาเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากคลิปณวันนี้ ถ้าเกิดว่าสาขาไหนมีคำถามหรือข้อสงสัย หลังจากที่ได้ดูคลิปไปแล้ว และได้ศึกษาตัวคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถติดต่อกลับมาได้นะครับ ทั้งที่แผนกฝึกอบรม และแผนกการตลาดนะครับ ก็หวังว่าทุกๆสาขาจะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี้ยได้อย่างถูกต้องและมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ